รอบแรกผ่านครับ
ตอนนี้เราทยอยเอาเบอร์ที่เข้ารอบลงในโปรแกรมแล้วนะครับ เดี๋ยวพอแข่งจบเราจะทำการสุ่ม นะครับ
เลนหนึ่งกับเลนสาม
พอสุ่มเสร็จปั๊บสามารถไปดูรอบในแอปพลิเคชันได้รอบต่อไป3เอา1นะครับรอบต่อไป3เอา1นะครับจน
ยังอยู่ครับ หลุดไปหนึ่ง หลุดไปอีกหนึ่งเหลือคันเดียว สลับเลนครับคันหลัง รอบสุดท้าย
เดี๋ยวเพิ่มได้ พอดีพอดี5เบอร์ที่พี่กับพี่
เลนหนึ่งกับเลนสามเข้าไป ปั๊มบัตรด้วยครับเลนหนึ่งกับเลน
ไม่มีแล้วนะครับ ใครที่ครบแล้วนะครับเอาบัตรมาให้ โต๊ะลงทะเบียนนะครับเพื่อจะเอารายชื่อและจำนวนเบอร์นะครับลงในแอปพลิเคชันนะครับ